อุ้ยขอบคุณนะคะมัน5แดงแล้วอะ ติดวันนี้เด้อตุ้งน่ะ พี่ ไฟพออยู่ค่ะแต่หนูแหงนขึ้นไง พอค่ะอุ้ย อีกนิดนึงก็ยังดีเดี๋ยวเผื่อคนเดิน ขอบคุณครับสองแดงขอบคุณแม่ตาคีสองแดงครับ พี่หมวกยัง แม่น้อย5 เท่า
โอ้
ขอบคุณครับ อะไรพี่แม่ถึงน่ารักกับหนูแท้ๆล่ะ เอาวงนี้เหรอ แต่ลวงเมื่อกี้ <laughs> ลวงเมื่อกี้น่าจะหลบกว่าป่ะ อันเนี้ยคนเห็น
มันก็จะไปหลังพี่แอบเลยนะ ใช่ปะ
แม่ ไปตรงไหน
ไม่ถึงหลังพี่แอบไม่ถึงหลังพี่แอบ
แต่อย่างเงี้ยมัน ตี
ดี
แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคนเห็นเลยนะถ้าเปิดประตู
พี่นุ่นจะเฉียงเฉียง
แต่ถ้าไม่เฉียงต้องตรงเหมือนเมื่อกี้เลย
ต้องตรงยังสามเหลี่ยม
อย่างเมื่อกี้เลยอะแต่ว่าถอยมาอีกหน่อยนึงอย่างเงี้ย
เจ้า
อย่างเงี้ย
เฉียง
อย่างเงี้ยคน พอเปิดปุ๊บก็คือคนเขามองเข้ามาได้เลยไง
พี่นุ่นขอบคุณ
เพราะว่าไม่งั้น
บอกไม้ถอยก่อน
ถ้าไม่ตรงเหมือนเมื่อกี้ก็ ต้องเฉียงได้แค่สองรวง เพราะประตูเราเปิดฝั่งนี้พอดีเปิดฝั่งหน้าเวทีอ่ะเหมือนเปิดหน้าเวทีอ่ะเนี่ยอันเนี้ย ถ้าหันอย่างเงี้ย
หักแล้วอ่ะ ได้อีกเหรอ แล้วเรื่องคนเดิน แทงหลังอีกเด้อหลังได้ปะ ทั้งแทงตรงทั้งหลังเลย แทงตรง อีกปะ ได้อีกปะ
เท่าไหร่แล้วนะจ๊ะน่ะ
ไม่เห็นครับ ไม่หยุด ปิดไอ้นี่บังปิดผ่าน
เออไปได้ ครับ มารถจอดละ อีก40แดง สวัสดีครับแม่หนึ่ง
ถ่ายมันนั่งสไลด์ลงว่า
ดีค่ะ
เปิดระบบยังไง
เออตอนพี่เปิดครั้งแรกอะ พอเดินเข้ามาดับปึ้ง
ทำไมถึงดับอ่ะพี่
ไม่รู้ ตอนแรกเปิดอะไฟเปิดแล้วอะไรเปิดแล้วแล้วเดินเข้ามาวางกระเป๋าปุ๊บดับปึ้ง
ดับหมดเลยอะ
ใช่ ต้องเปิดใหม่
แต่เปิดใหม่กับปกติใช่
เปิดใหม่ปกติจนถึงได้ตรงเนี้ย
อยู่ข้างใน
มีขนมต้มขนมขี้หนูร้านกัญญา บอกให้น้องรีบกินเถอะนะ
ได้ครับเดี๋ยวแช่เย็นไว้
มันจะแข็งมัน
เดี๋ยวเอามะพร้าวแช่
เพราะว่าขนมต้มอ่ะรับกินได้เลยบอกเขา
โอ้จิปปี้
จิบบี้
จิปปี้
ตกใจ
จิปปี้ แฟนคุณนี่ใช่สะใจไหม ทุกคนเชื่อไหม บางคนน่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับเราใช่ปะ แต่มาเขาไม่ได้ดูลิเกนะ เขาไม่ดูลิเก เขามาถ่ายรูปเรา ถ่ายรูป แล้วคือคะยั้นคะยอแบบต้องถ่ายอ่ะแบบว่า ไอ้จะพูดให้ฟังนะแล้วหนูไปเห็นใช่ปะ เขาบอกว่า มารอคะยั้นคะยอถ่ายว่าเนี่ยจะกลับแล้วขอถ่ายก่อน ขอถ่ายก่อนอะโอเคบางทีเราก็แบบรีบออกรีบอะไรเงี้ยเราก็รีบ เข้ามาปุ๊บแล้วก็ถ่ายพอถ่ายปุ๊บเขากลับเลยจริงๆแต่กลับเลยในที่นี้คือเขาไปลง ที่ช่องตัวเองที่บ้านฟ้าที่ช่องตัวเองที่ TikTok อะไรเงี้ย แล้วก็ลงว่า เปิดการมองเห็น ไปลงในบ้านฟ้าแบบ creator หน้าใหม่ กดไลค์เห็นภาพนี้คือประมาณว่า ถ่ายแล้วก็แฮชแท็กแบบถ่ายกับคนดังแบบเนี้ย เราต้องรู้สึกยังไง เขามาเพื่อที่จะเอาไปลงแล้วก็ให้คนตามไป ใช่พี่ปุณ แล้วหนูเห็นแล้วหนูแบบว่าหารายได้อะคือมาหารายได้ แล้วก็คะยั้นคะยอแบบต้องถ่ายขอบคุณครับแม่หนึ่ง แบบบางทีเราทำอะไรอยู่เงี้ยบางทีเราแบบว่าเรารีบออกรีบอะไรเงี้ย
ปิดไฟตูนไปก่อนนะพี่นนท์ใช่ไหม
รีบออกรีบอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ เนี่ยแฟนคลับติดตามมานานแล้วแต่จะกลับแล้ว ถ่ายรูป ถ่ายรูปเร็วติดตามมานานแล้วเนี่ย มาถ่ายรูปก่อนจะกลับแล้วลูกต้องไปโรงเรียน จะกลับแล้วมารอตั้งนานแล้วมารอตั้งแต่เย็นแล้ว อ่ะ เราก็โอเค เราก็พร้อมที่จะเข้าใจเขาเนี่ย แล้วเราก็มาถ่ายใช่ไหมพอเราถ่ายปึ้งเขาไปลง ปุ๊บแล้วเขาก็ เปิด แฮชแท็ก ดำดงนุ่นเนตรชนก คือเข้าใจความรู้สึกเราปะความรู้สึกเราเหมือนแบบว่า เราอะพร้อมที่จะ เราไม่สามารถเลือกแฟนคลับได้อยู่แล้ว เราไม่สามารถเลือกแฟนคลับได้อยู่แล้วแต่บางที ทำเพื่อมุ่งจะไปหา engagement ทำเพื่อมุ่งจะไปหาว่าสมมุติมันเป็นแฮชแท็กดำดงคนต้องเข้าไปดู อย่างเงี้ย คนจะต้องเข้ามาดูคนจะต้องกดไลค์ว่าคนคนนี้มาถ่ายกับดำดงเมื่อไหร่คนคนนี้ได้ถ่ายกับดำดงด้วยอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เราเห็นเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ หาแฟนหารายได้จากแฟนคลับคือ คนที่ เข้ามาเพื่อหารายได้ถูกค่ะ อะไรนะพูดว่าดำอะไรนะดำดงนุ่นเนตรชนกซึ่งไม่มีแฮชแท็กอะไรที่แบบว่าแล้วเข้าไปดูในช่องเขามันก็จะเป็นแบบพวกขายของปกติอะ ขายของ ถ่ายกับ คนนั้นคนนี้ แล้วก็เป็นขึ้นแฮชแท็ก อะไรแบบเนี้ย แต่บางทีแบบเราจำได้ไงไม่ใช่บางทีเราเพิ่งเห็นนี่แหละเราจำได้ว่าอ้าว เพิ่งมาขอถ่ายกับเราแล้วแบบว่า ขยันขยอมากต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ เล่นลิเกอยู่ก็ไม่สนต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ เราก็เลือกที่จะเข้าใจนะเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นแฟนคลับจริงไหมคือเราไม่สามารถคือศิลปินอะไม่สามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้ว แล้วแบบว่า เขาไม่ทำอะไรให้เสียหาย ใช่ค่ะไม่เสียหายคุณกันไม่เสียหายค่ะไม่เสียหายอยู่แล้ว แต่บางทีบางครั้งอะ เรามองว่า ถึงความรู้สึกไหมบางทีดราม่ามันก็เกิดมาจากช่องเขาอะ ถูกไหมคะคุณกัน ถูกไหม แล้ว ยังไง บางทีแบบเอาไปขึ้น เพื่อนๆเขาที่เราไม่รู้จักแล้วก็ไม่ใช่ แฟนคลับไม่ใช่อะไรที่เราเคยเห็นเข้าไปคอมเมนต์ว่าอุ๊ยถ่ายกับคนดัง อุ๊ยดังมากเลย อุ๊ยไปเจอเมื่อไหร่อ่ะ อุ๊ยอย่างนั้นอุ๊ยอย่างนี้ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหม แต่หนูอะเป็นศิลปินที่หนู บางอย่างหนูก็เลือกหนูมีสองมุมบางอย่างหนูก็พูดบางอย่างหนูก็ไม่พูดเพราะความเงียบมันไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างค่ะคุณกัน ปล่อยได้ค่ะหนูปล่อยได้นะคุณกันหนูปล่อยได้นะ แต่ว่า ผลประโยชน์มันหอมหวานมากเลยเหรอคะอันนี้ตอบหนูได้เปล่า คือไปหา engage แล้วบางทีมันเกิดจากดราม่าในช่องเขาแล้วเขาก็รับผิดชอบอะไรไม่ได้ แค่มาถ่ายรูปแล้วก็ไป แค่นั้น เลยครับ แค่นั้นเลย อะไรจ๊ะ ห้องน้ำ
หาหนูไม่เจอ
ไม่อยู่ หนูไม่เคยว่าอยู่แล้ว หนูไม่เคยว่าอยู่แล้วครับ ใครจะเอารูปหนูไปลง ใครจะยังไง แบบว่าหนูไม่เคยว่าอยู่แล้ว แต่ คือบางที หาคอมเมนต์ไม่ดีให้หนูเนี่ย หาคอมเมนต์ไม่ดีให้ แล้วก็รับผิดชอบไม่ได้ ก็ปล่อยให้ดราม่าไป ปล่อยให้เถียงกันไป ถ่ายรูปแล้วลงแล้ว มีคอมเมนต์เถียงเขาก็ได้ engagement ใช่ค่ะ แล้วบางทีคือคะยั้นคะยอต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ ต้องเอาตัวนี้ ฉันจะต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ หมูกระทะกับกุ้งแช่ อุ้ย แพลวบอกพี่ทูนเอามาให้พี่กินเลยได้ปะ เดี๋ยวจะกินเลย ดิฟ้า ใช่ค่ะ บางช่องมันก็ไม่ได้ มีคอมเมนต์ที่ save เราอะ แต่เขาก็รับผิดชอบไม่ได้ อยู่ดี <laughs> ก็ตามนั้น หนูก็ไม่ได้ คือหนูน่ะไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างนะ ไม่ใช่คนแบบเรื่องมากเลย ใครรู้ว่าหนูง่ายมาก หนูแบบยังไงก็ได้ หนูโอเค หนูยังไงก็ได้ หนูไม่แบบมาเจ้ายศเจ้าอย่างอะไรกับใครหรอก เพราะว่าเรารู้ว่า แฟนคลับเขาเลือกที่จะเข้าใจเรา คนที่เป็นแฟนคลับจริงๆ เขาเลือกที่จะเข้าใจในความเป็นเรา เราก็ต้องเข้าใจในความเป็นเขา วินวิน หนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่คือบางทีบางครั้งไม่ใช่แฟนคลับ แต่ก็ นะ พอไปเห็นปุ๊บเรา อ้าว คือคนเราอะ เราก็ต้อง มันก็ต้องมีขอบเขตในความเป็น ใช่ค่ะ คือ FC ที่เขาดีๆ แบบว่าเขามาน่ะ หนูบอกเลยนะ พี่ๆ FC ที่มาเนี่ย เขานั่งอยู่รอนู่น จนเลิก ถ่ายรูปด้วยกัน พูดคุยกัน โอเค เขาเข้าใจในความเป็นเรา เขาเข้าใจในความ เนี่ยหนูโอเคมากที่เขาเอาไปลง บางคนมีกิจที่ต้องไป เราอยากรู้มากแต่บางทีเราเห็นเขา เฮ้ยไอ้อ้วน
อะไรไหม
เอาไว้นี่ดีกว่าย่างให้ไม่กิน
ย่างให้เพื่อให้ใครย่าง
หมูกระทะไง
ใครย่าง
ร้านไอ้อ้วน
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค